สบายดี มื้อนี้มาພົບກັບสาวลาวในต่างแดนเด้อ มื้อนี้ สาวลาวในต่างแดนก็แม่นสาวเก๋นี่แหละ สาวเก๋อยู่ในฝรั่งเศส มื้อนี้สิพาไปเบิ่งในการเปิดงาน อยู่ในเขตปารี ก็คืออยู่ในຂົงเขตนี้ เพราะว่ามันสิฮอดโนแอลแล้ว เขาเจ้าสิเปิดงาน เขาเจ้าแห่แบบคือกับแห่หุ่นเชิดสักอย่างนี่แหละ ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะ เพราะว่าอันนี้บ่แม่นถิ่นของสาวเก๋ ບ່ອນสาวเก๋ผ่านไปเจอ ບ່ອນสาวเก๋ไปทำงานว่าซั่นเถาะไป พอเลิกงานมาแล้วก็เจอเขาเจ้าเปิดงานพอดี ก็ไปได้วิดีโอมาน้อยหนึ่ง กะเป็นประเพณีของเขตนี้ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้สาวเก๋แด่เด้อ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสพาเที่ยว เจอสิ่งสวยๆ งามๆ สาวเก๋กะเอามาให้เพื่อนๆ เบิ่ง อันนี้แม่นประเพณีของในเขตนี้ เขาเจ้าเปิดงาน เปิดงานโนแอล มื้อนี้กะฝนกะลงเม็ดมื้อนี้ เด็กน้อยมักคัก เด็กน้อยกะแล่นตาม น่าเบิ่ง น่าเบิ่ง คนที่เขาเจ้าเฮ็ดหุ่นเชิดนี่เขาเจ้ากะมีประสบการณ์เนาะ พุ้น กะสิอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆ เจอสิ่งแปลกๆ สิ่งดีๆ ก็เอามาให้เพื่อนๆ เบิ่ง เด็กน้อยก็แล่นตาม เด็กน้อยก็มัก บ่ว่าเด็กน้อยละ ผู้ใหญ่ก็แล่นตาม เขาเจ้าสิแห่รอบๆ เขตนี้ แล้วกะอยู่ในขงเขตเดียวกัน อันนี้ในขงเขตเดียวกัน อันนี้เป็นสวน สวนปาร์ค สวนนั่งเล่น สาวเก๋กะนำมาให้เพื่อนๆ เบิ่ง เพราะว่าอยู่ในบ่อนนั่งเล่น บ่อนสวนปาร์ค บ่อนเด็กน้อยเล่น อยู่นี่แม่นสถานที่ตรงนี้แม่นอยู่หน้าเมรี อยู่หน้าเมรี หน้าเมรีก็คือหน้าที่ว่าการหั้นนะ คันแม่นภาษาไทยก็ได้ หน้าที่ว่าการอำเภอ สวนโตนี้มันอยู่ทางหน้า อยู่ในสวนนี่ สาวเก๋กะเห็นเขาเจ้าตบแต่งแบบแปลกๆดี สาวเก๋เลยเอามาให้เบิ่ง เขาเจ้าสิเฮ็ดอันเป็นคือบอลลูน บอลลูนน้อย บอลลูนใหญ่ บอลลูนน้อยก็เป็นสีๆ มีสีฟ้า สีแดง คนก็ค่อนข้างหลายหลาย คนก็ได้ สาวเก๋พยายามถ่ายบ่ให้เจอคนหลาย ฝรั่งเศสเขาเจ้าบ่ค่อยมักให้ไปถ่ายเอาเขาเจ้า สาวเก๋ก็เลยหลีกเลี่ยง วิดีโอก็สิมืดแด่แจ้งแด่เด้อเพื่อนๆ บอลลูนก็มีหลายบอลลูน หน่วยใหญ่ๆ ถ้าจำบ่ผิดก็สิมีอยู่ประมาณสามสี่หน่วย เขาเจ้าตกแต่งดีดี พาย่างไปเบิ่งบอลลูนใหญ่ อยู่ไกลๆเบิ่งบ่รู้เลย พอมาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบว่า เข้ามาเบิ่งใกล้ๆแล้วเป็นแบบคือต้นไม้อยู่ข้างใน เขาเจ้าแบบเฮ็ดประมาณอนุรักษ์ธรรมชาติ อนุรักษ์ธรรมชาติ เสียงก็ค่อนข้างฟุดดังแด่น้อยหนึ่งเด้อ อันนี้บอลลูนน้อย สีเขียวสีฟ้าว่ากันไป สีแดงก็มี ทางหน้านี่เป็นซุ้มของคือพวกเจ้าหญิง แต่ว่ามีเด็กน้อยกับผู้ใหญ่นั่งอยู่หั่น สาวเก๋ก็เลยถ่ายเลี่ยงๆเอา เสียดาย เสียดาย ถ่ายได้น้อยเดียว อยู่ทางหน้านี่เป็นที่ว่าการอำเภอ อยู่ข้างหน้านี่ สาวเก๋ก็ค่อยๆย่างไป บ่อนใดมีคนก็บ่ถ่าย ไปหาถ่ายเอาตรงที่บ่มีคน ย่างก็สิค่อนข้างไวนิดหนึ่งเด้อเพื่อนๆ ลายหูลายตาบ่ สาวเก๋เลิกงาน ว่าสิมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งหลายมื้อแล้วล่ะ มื้อใดก็ฟ้าวนำรถ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาให้เบิ่ง อันนี้เป็นรูปลักษณะตัวหมี ทางหน้าเป็นที่ว่าการอำเภอ ເຂົາເຈົ້າກໍຕົບແຕ່ງຂ້າງໜ້າ ເປັນບ່ອນໃຫ້ເດັກນ້ອຍຂີ່ສະເກັດບ່ອນທາງໜ້າ. ອັນນີ້ກໍເປັນບອນລູນອີກຊະນິດໜຶ່ງ ເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດຮູບສັດໃສ່ຂ້າງໃນ ນົກເຄົ້າແມວບໍ ພວກໝີບໍ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ສາວເກກໍເກັບພາບສວຍໆມາໃຫ້ເພື່ອນໆເບິ່ງ. ອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນເສືອເນາະ ເສືອດາວບໍ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງເນາະ ນີ້ເນາະ. ຄົນກໍຄ່ອນຂ້າງພຸກພ່ານມື້ນີ້ກໍໄດ້ ພຸກພ່ານຢູ່ຄູ່ມື້ຄົນກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຂດນີ້ຄົນຫຼາຍ. ເຂົາເຈົ້າກໍຕົບແຕ່ງປະດັບປະດາໄຟ. ບອນລູນໂຕນີ້ເປັນຫິມະ ບອນລູນໂຕນີ້. ແລ້ວກະເຂົາເຈົ້າກໍຕົບແຕ່ງຕົ້ນຄຣິສມາດ ຕົ້ນນີ້ກໍຖືວ່າໃຫຍ່ເຕີບຕົ້ນນີ້. ຖືວ່າໃຫຍ່. ເຂົາເຈົ້າກໍສ້າງປະດັບປະດາ. ຕອນກາງຄືນຄົນກໍມາຍ່າງຫຼາຍໆ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຕາມຖະໜົນຫົນທາງ ຢູ່ໃນຂົງເຂດນັ້ນລະ. ເພາະວ່າສາວເກຊິຍ່າງໄປຫາລົດໄຟ ກໍເລີຍວ່າເກັບພາບລວມໆມາໃຫ້ເພື່ອນໆເບິ່ງ. ສວຍງາມບໍ່ເພື່ອນໆ ສວຍງາມບໍ່? ຖ້າຄລິບມີປະໂຫຍດກໍຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດສັ່ນກະດິ່ງໄວ້ເດີເພື່ອນໆ. ຂອບຄຸນທຸກການຕິດຕາມ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມສາວເກ. ໄວ້ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີເພື່ອນໆເດີ ວ່າສາວເກຊິມີຫຍັງໃຫ້ເພື່ອນໆເບິ່ງ. ບາຍບາຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍເດີເພື່ອນໆ.